ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านสาธุชนทุกท่าน รายการปาฐกถาธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยวันนี้ ก็จะนำเสนอเรื่อง สุขใจได้ทุกเมื่อ คำว่าสุขใครๆก็อยากได้ใครๆก็ต้องการใครๆก็ปรารถนา แล้วก็หลายคน หรือคนส่วนมาก ก็หาความสุขใจได้สบาย แต่อีกหลายคนเหมือนกัน หาความสุขใจไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เกิดเหตุต่างกัน เหตุสำคัญก็คือก็อยู่ที่ใจนั่นแหละ ใจจะสุขหรือจะทุกข์ก็อยู่ที่ใจของแต่ละท่านแต่ละคน แม้ร่างกาย ก็ยังเป็นทุกข์ได้ เพราะใจของคน แล้วก็จิตใจทุกข์ได้ก็เพราะใจของคนเหมือนกัน ถ้าคน ไม่ได้พัฒนาจิตใจเลย จิตใจก็จะมีแต่ความทุกข์ คิดนอนก็มีความทุกข์คิดนี้ก็มีความทุกข์คิดนั้นก็มีความทุกข์เรียนหนังสือก็เป็นทุกข์ทำงานก็เป็นทุกข์ เดินทางก็เป็นทุกข์ แทนที่ว่าจะ เดินทางไปไหนแล้วก็เห็นบรรยากาศต่างๆไม่ได้เก็บมา สร้างความสุขให้แก่ชีวิตของตนแต่กลับไปนั่งคล้ายๆคนเป็นโรคซึมเศร้า แทนที่จะมองดูข้างทางสองข้างทางว่าก็มีอะไรแปลกมีอะไรแตกต่าง ไม่ได้ดูไม่ได้ศึกษาอันนี้แหละ ทำให้เรา เก็บสะสมแต่ความทุกข์ไว้ในตัวเองในจิตใจของตัวเอง จิตใจคนเรานี่ฝึกได้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าจิตตังดันตังสุขาวหัง ฝึกจิตให้ดีแล้วนำความสุขมาให้ได้ จิตตังคุตตังสุขาวหัง คุ้มครองจิตให้ดีแล้วจะมีความสุขได้ นำความสุขมาให้ได้ ทีนี้ถามว่าจะ ทำอย่างไร คือจิตใจของเราเนี่ยมันเหมือนกันทุกคนแต่ว่าต่างกันที่ ส่วนหนึ่งก็คือเราแน่นอนแหละ สร้างสมบุญมาไม่เท่ากัน คนที่สร้างสมบุญมามาก เข้ามาเห็นในอะไรในปัจจุบันเขาก็เก็บสิ่งที่ เป็นบุญต่อเรียกว่าต่อยอดบุญได้ แต่คนที่ไม่ค่อยได้สร้างสมบุญมาสักเท่าไหร่นักเนี่ย เห็นเขาทำบุญก็จะเป็นทุกข์แล้ว เห็นเขาบริจาคก็จะเป็นทุกข์ เห็นเขาไปสมาทานรักษาศีลก็จะเป็นทุกข์ เห็นเขานั่งบำเพ็ญจิตภาวนาก็จะไปเป็นทุกข์ทั้งๆที่เขารู้สึกว่าเขามีความสุข อันนี้เพราะเราไม่ได้สร้างสมบุญมาอย่างนี้ ไม่มีบุญเก่าปุพเพกตปุญญาตาหาได้ยาก เลยไม่ค่อยจะมีความสุขกับโลกปัจจุบัน มองโลกในแง่ร้ายไม่ได้มองโลกในแง่ดีเลย ถ้าอย่างนี้แล้ว เรามีชีวิตอยู่อย่าง ทุกข์ยากลำบากนะ เราต้อง ฝึกฝนจิตใจให้จิตใจนิ่งแน่วแน่ แล้วก็มองโลกในแง่ดีให้ถูกต้อง ถามว่าฝึกใจนั้นฝึกอย่างไร ฝึกแล้วคุ้มครองให้ได้ เราฝึกให้จิตใจของเรามีเมตตาเยอะๆหน่อยได้ไหม เรามีเมตตามากหน่อยพอมีเมตตาปั๊บเนี่ยเราจะมองโลกในแง่ดี เห็นคน เขาจะเป็นอย่างไรเรา ก็มีความสุขได้ ถ้าเห็นคน ไม่ว่าเป็นเด็กผู้ใหญ่ เขาเกกมะเรกเกเรเหลวไหล ซุกซนไม่ค่อยอยู่เป็นปกติสร้างแต่ปัญหาขึ้นในสังคม เราก็คิดเมตตาแผ่เมตตาให้เขาว่าอ๋อขอให้เขาเหล่านั้น กลับจิตกลับใจมาเป็นคนดีเสียเถอะให้เป็นคนมีความสุขในโลกปัจจุบันเถอะอย่าไปสร้างปัญหา ให้เกิดปัญหาร้ายกับตัวเองเลย ในลักษณะอย่างนี้ แผ่เมตตาประจำ จาก แผ่ให้คนที่เขาเป็นเช่นนั้น ก็แผ่เมตตาให้ตัวเองด้วย แผ่เมตตาให้แก่ญาติพี่น้องปู่ย่าตายาย แผ่เมตตาให้แก่ญาติสนิทมิตรสหายผู้ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย อย่าให้เขาต้องไปทุกข์ยากลำบาก เขาจะทุกข์ยากลำบากมันเป็นเรื่องของเขาแหละแต่ว่าเรานี่ปรารถนาดีต่อเขา แล้วในที่สุดนะพระพุทธองค์ก็ทรงแนะนำไว้ว่า ให้แผ่เมตตาเป็นอัปปมัญญาคือไม่มีขอบเขตไม่มีประมาณ แผ่เมตตาให้สัตว์โลกในปัจจุบันนอกจากมนุษย์ก็ขอให้อยู่เป็นสุขเถิด เขาจะไม่เป็นสุขมันเรื่องของเขาแต่ขอว่าจิตใจของเราเนี่ยถ้าเราแผ่เมตตาให้แก่เขาเหล่านั้นสัตว์ทุกชีวิตจงมีความสุขเถิดอย่างเนี้ยอย่างที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำไว้และชาวพุทธทุกคนหรือเราส่วนมากเนี่ย เขาจะ ทำได้แล้วก็มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันอย่างมีความสุขนี่เราดูคนเหล่านั้นเขาบ้าง และนำมาปฏิบัติบ้าง ไม่ต้องไปนั่งภาวนาตรงไหนหรอกอยู่ที่ไหนก็ได้นั่งรถเมล์ก็ได้ขับรถอยู่เองก็ได้เดินบนถนนก็ได้ ให้จิตใจมีเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขอย่างเนี้ย นี่คือการฝึกใจให้เราให้จิตใจของเรา เต็มไปด้วยเมตตา พระพุทธองค์ทรงแสดงว่าให้มีเมตตาให้แผ่เมตตาครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ แผ่ไปในเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องซ้ายเบื้องขวาเบื้องหน้าเบื้องหลัง ป่าแผ่ไปในทุกทิศในทุกโลกว่างั้นเถอะ ถ้ามีสัตว์อยู่ในโลกไหนก็ให้เขาเหล่านั้นได้รับความสุข จากความปรารถนาดีของเรานี้ด้วย ได้อย่างนี้ก็จะทำให้จิตของเราไม่ขุ่นข้องหมองมัวจิตของเราจะผ่องใส พอจิตผ่องใสนี่คิดอะไรมันก็คิดได้ เรียกว่าปลอดโปร่ง จะทำอะไรก็ทำได้ราบรื่นคล่องแคล่วไม่มีปัญหาไม่มีอุปสรรค พอเรามีเมตตามากๆเนี่ยเพื่อนก็จะรักเราเพราะเมตตานั้นเป็นเรื่องของความรัก เราสร้างความรักขึ้น ในหมู่มนุษย์ในหมู่ สัตว์ทั้งหลายจะเห็นว่า คนที่มีเมตตาต่อสัตว์นี่นะ เลี้ยงสุนัขเป็น 40-50 ตัว โอ้ก็สุนัขก็ห้อมล้อมด้วยความดีไม่มีการทำร้ายกันนั้น นี่เป็นต้น หรือคนที่เขาไปอยู่ป่า ยกตัวอย่างพระเถราจารย์ทั้งหลายที่ท่านอยู่ป่ามาก่อนนะ เดี๋ยวนี้อยู่ป่ายากนะแต่สมัยก่อนเนี่ย พระไปอยู่ป่าไปอยู่กับเสือไปอยู่กับหมีไปอยู่กับสัตว์ร้าย ท่านก็อยู่ได้ องค์สุดท้ายที่เห็นนะที่เห็นมากับตาคือหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมจันทบุรีเนี่ยที่วัดท่าใหม่จันทบุรี อำเภอท่าใหม่ไม่ใช่วัดท่าใหม่ วัดเขาสุกิมอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยท่านไปอยู่ที่นั่น ไปอยู่กับหมีในตอนแรกๆนะ อยู่นานมานานมา คนเกิดศรัทธาเลื่อมใส หมีนั้นต้องถูกขังเพราะว่าคนไม่มีเมตตา คนเข้าไปเกรงว่าจะไปทำร้ายหมีและหมีก็จะกลับมาทำร้ายคนเอาเพราะคนนี่ใจหยาบ ไม่ได้ฝึกฝนจิตใจแต่หลวงพ่อท่านอยู่สบายจนกระทั่งว่าหมีตัวนั้นใหญ่มากเลยนะ อยู่ในคอกแต่ตอนหลังมาก็ไม่ทราบว่าเขาเอาไปไว้ที่ไหนแล้วเกรงว่าจะทำร้ายคนอะไรทำนองเนี้ย เพราะคนขาดเมตตามากขึ้นมากขึ้น พอเรามีเมตตาดีๆนี่เมตตากว้างขวางเมตตาสูงเนี่ย อารมณ์ที่โกรธมันก็จะหายไปหมดแล้วนะ แต่ว่ามันค่อยๆหายไปหายไปนะ คนที่มักโกรธคนที่เคยมี รู้สึกหงุดหงิดมีความกระทบกระทั่งทางจิตนิดหน่อยไม่ได้ใครขัดใจนิดหน่อยไม่ได้ เกิดความไม่ยินดีเกิดความ เขาเรียกปฏิฆะคือกระทบกระเทือนใจ และในที่สุดก็จะ ระเบิดออกมาเป็นความโมโหโกรธา ถ้า แก้แค้นหรือว่าทำร้ายอะไรได้ก็จะทำไปแล้วมันเกิดโทษเกิดภัยเกิดความเสียหาย ทำไม่ได้ก็จะอาฆาตพยาบาท นี่สิ่งเหล่านี้มันเกิดมาจาก เราไม่ได้ฝึกจิตฝึกใจ คนที่อารมณ์หงุดหงิดอย่างนี้มีแต่ความโกรธเป็นนิสัยก็เรียกว่ามีความโกรธเป็นเจ้าเรือน ถูกความโกรธครอบงำจิตใจเนี่ยอยู่เป็นสุขไม่ได้ ไม่ว่าที่ไหนไม่ว่าเวลาใดใจก็จะรุ่มร้อนบางครั้งบางทีอยู่คนเดียว ในห้อง แอร์อย่างดีแล้วก็ยังโมโหโกรธายังหงุดหงิด เดี๋ยวโมโหว่าแอร์มัน พ่นน้ำยามาเย็นเกินบ้างเดี๋ยวอันนั้นมันร้อนเกินบ้าง เบาะที่นอนโซฟาที่นอนมันไม่เรียบร้อยไม่สุภาพบ้างทั้งๆที่ตัวเองดูแลอยู่เองแหละนอนเอง แต่ใจหงุดหงิดไป ด้วยความที่ไม่ได้ฝึกจิตใจ เมื่อไม่ฝึกจิตใจของตนเองใจก็จะรุ่มร้อนไปเรื่อยๆหาความสุขที่ไหนไม่ได้คนอย่างนี้เนี่ยหาความสุขที่ไหนไม่ได้ เราต้องฝึกจิตฝึกใจเพื่อไปหาความสุขนะ ประคับประคองจิตของตน ให้สูงกว่าปกติธรรมดา ให้สูงด้วยศีลด้วยธรรมสูงด้วยเมตตา พอมีเมตตามากแล้วเราคิดจะให้ไม่คิดจะเอานะ คนที่มีเมตตามากรักผู้อื่นรักสัตว์อื่นเนี่ยคิดจะให้ ยิ่งให้ก็ยิ่งได้ยิ่งให้ก็ยิ่งมีความสุข ไปป่าก็มีความสุข อยู่บ้านก็มีความสุขอยู่บนถนนหนทางก็มีความสุข เพราะเราได้มี การให้แล้วก็นึกถึงการให้ของเราเมื่อไหร่เราก็มันมีความภาคภูมิใจนะ อีกส่วนหนึ่งที่มันเป็นหลักเป็นฐานนะ ว่าบางครั้งบางทีนี่คนเราเนี่ย มันก็มีธรรมชาตินะมีธรรมชาติความรัก ความรักที่ท่านเรียกว่ากามฉันทะความรักใคร่ความพอใจ ในกามนะกามคือสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจน่าอยากได้ เป็นตัวที่ก่อให้เกิดความโลภเกิดตัณหา ถ้าเราไม่รู้จักควบคุมจิตใจไม่ระงับยับยั้ง ก่อให้เกิดอันตรายขึ้นมา นอนคิดคนเดียวคิดถึงคนที่ตนเองรักแต่เขาไม่รักตนก็ร้อน คนที่มีคนรักแล้วแต่เกรงว่าเขาจะไปปันใจไป มอบความรักให้แก่คนอื่นมันก็ร้อน เรื่องนี้มีปัญหาขึ้นในสังคมมนุษย์มากมายในปัจจุบัน สร้างความทุกข์ความยากความลำบากบางทีเดือดร้อนไปถึงตัวเองหรือเดือดร้อนถึงคู่รักเดือดร้อนถึง คนในครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลาน เพราะไปแสดงอาการหงุดหงิดร้อนรุ่ม ทำร้ายกัน ทำร้ายผู้ที่เราคิดว่าเขาจะปันใจให้คนอื่น เรื่องนี้เป็นเรื่องของกามฉันทะพระพุทธเจ้า ให้ทรงแนะนำให้เราพิจารณาบ้างว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแปรปรวนเป็นธรรมดาสิ่งที่เรารักนั้นอาจจะถึงวันหนึ่งที่ไม่น่ารักขึ้นมาก็ได้ แต่เราก็อยู่กันด้วยความรักกันความปรารถนาดีต่อกัน แน่นอนที่สุดว่าวันหนึ่งนั้นเราต้องพลัดพรากจากกันสิ่งที่เป็นที่รักที่เป็นบุคคลนั้น ที่เราเห็นว่าสวยต่อไป สักวันหนึ่งก็ความสวยก็จะค่อยๆลดลง แล้วก็จะไม่มีความสวย แล้วก็ไม่น่ารักไม่น่า พอใจขึ้นมาเป็นไปได้ แต่ถ้าคนที่ทำใจไว้ศึกษาไว้ดีทำความเข้าใจให้ถูกต้องถึงธรรมชาติ แห่งความแปรปรวนแห่งความเปลี่ยนแปลง แห่งอนิจจังทุกขังอนัตตาว่างั้นเถอะ เราก็จะรู้สึกว่า เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเท่านั้น นะเมื่อวันหนึ่งคืนหนึ่งที่สิ่งเหล่านี้มันมาถึง เราก็ไปนึกถึงอสุภกรรมฐานเลยเจริญอสุภกรรมฐานเลยก็ได้ ลูกเมียปัญญาใครต่อใครที่เสียไปคนที่เรารักญาติสนิทมิตรสหายถึงแก่กรรมลงตายลง เราก็นึกถึงว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ไม่มีใครอยากสูญเสียชีวิตตนเองไม่มีใครอยากสูญเสียญาติพี่น้องแต่ ก็ต้องเป็นไปเมื่อเป็นไปแล้วขอให้เรานึกถึงธรรมดาธรรมดานะ ว่าความเกิดขึ้นแปรปรวนดับลงนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นไปตามปกติ เป็นมาตั้งแต่บรรพกาลเป็นมาตั้งแต่มนุษย์ต้นกัปเป็นมาตั้งแต่มนุษย์โฮโมซาเปียนนั่น แล้วก็มาแต่ละยุคแต่ละยุคแต่ละยุคก็ต้อง หมุนเวียนเปลี่ยนไปแก่ไปตายไปแก่ไปตายไปจนมาถึงเราเราก็มาอยู่ไม่กี่วันก็จะต้องตายเหมือนกัน ไอ้ความตายเหมือนกัน กับคนเหล่านั้นแหละ เราต้องเก็บมาคิด แล้วก็แสวงหาความดีงามประดับชีวิตเพื่อให้ชีวิตนี้มีแต่ความสุขดีกว่า ให้จิตใจเรามีความสุขดีกว่า อย่ามาทำลาย ความสุขที่เราควรจะได้ในชาติปัจจุบันเสียเลย นะต้องหาความสุขแต่การหาความสุขก็ไม่ใช่ไปหาความสุขบนความทุกข์ของคนอื่น เมื่อเรามีความสุขก็ต้องให้คนอื่นมีความสุขด้วย อย่าให้เขาคนอื่นนั้นต้องมาเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะเรา มีความสุขมากเท่าไหร่ต้องให้คนอื่นมีความสุขมากเท่านั้นอันนี้ก็ต้องแผ่เมตตาไปอีกนั่นแหละนะไม่ใช่เรื่องอื่นเรื่องของความมีเมตตานี่เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องความมีเมตตาพระพุทธองค์ผู้ทรงชัยเนี่ยทรงแผ่เมตตามาตั้งแต่โน้นแหละครั้ง ตั้งจิตอธิษฐานเป็นพระโพธิสัตว์มาต่อหน้าเฉพาะพระพักตร์พระทีปังกรพุทธเจ้านั่น แล้วพระองค์ก็ทรงบำเพ็ญบารมี10อุปบารมี10ปรมัตถบารมี10เนี่ยบารมี10คืออะไรล่ะทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีอุเบก เมตตาบารมีอุเบกขาบารมีนี่บารมี10ทานบารมีก็คือให้ รู้จักให้เพื่อ ความสุขแก่ตน ศีลบารมีรักษาศีลเพื่อให้ตนมีความสุขและสัตว์อื่นมีความสุขด้วย เนกขัมมบารมีการเสียสละการออกบวชก็เพื่อให้ตนเองมีความสุขด้วยคนอื่นมีความสุขด้วย ปัญญาบารมีก็คือสร้างสมปัญญาให้มากขึ้นมากขึ้นเพื่อสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนและคนอื่นวิริยะคือความกล้าหาญในสิ่งที่ชอบธรรมสิ่งที่ถูกต้อง ก็กล้าเพื่อจะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตนและคนอื่นได้ ขันติคือความอดทน แบบอดเปรี้ยวไว้กินหวาน อดทนให้ถึงที่สุด แล้วจะชนะ สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาได้ เราได้ด้วยสามารถมอบให้คนอื่นได้ด้วย สัจจะคือความรู้ซื่อสัตย์ความจริงใจความตรงไปตรงมา อันนี้มันจะไม่ทำให้เกิดความขัดอกขัดใจตนเองและคนอื่น อธิษฐานคือตั้งใจมั่นแน่วแน่เหมือนตอนนี้พระเก้าพรรษาก็อธิษฐานอยู่จำพรรษาประจำที่ประจำทาง เราเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายจะอธิษฐานทำอะไรล่ะ แม้เวลาผ่านมาถึงตอนนี้แล้วก็ยังอธิษฐานได้ อธิษฐานทำความดีให้เกิดขึ้นในจิตใจของตน อธิษฐานว่าต่อไปนี้เราจะทำแต่สิ่งดีนั้นสักอย่างหนึ่งให้มันแน่วแน่ จะไม่ล่วงละเมิดการอธิษฐานของตนเพราะมีสัจจะอยู่แล้ว นี้ก็ได้เหมือนกัน เมตตาบารมีเราก็ทำไป อย่างที่ว่าแล้วข้างต้นสุดท้ายก็คืออุเบกขาบารมี เมื่อถึงวาระหนึ่งที่เราไม่สามารถจะดื้อรั้นดันทุรังอะไรไปได้เนี่ย ก็ต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าสิ่งนั้นมันเป็นไปอย่างนั้นเราก็วางเฉยได้นะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือเราต้องสูญเสียบุคคลผู้เป็นที่รักที่พูดถึงแล้วข้างต้นนั้น เราไม่สามารถที่จะทำใจได้อันนั้นผิดนะ สิ่งที่ถูกต้องก็คือต้องทำใจได้เพราะเราได้ฝึกทำใจไว้ก่อนแล้วว่าความสูญเสียมันต้องเกิดขึ้น อันนี้แหละพระพุทธองค์นั้นทรงบำเพ็ญบารมี10อย่างนี้มาจนถึงว่าเอาชีวิตเป็นเดิมพันกันทุกอย่างเลย พระชาติสุดท้ายที่ได้มาเป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ออกแสวงหาโมกขธรรมหาพระสัมมาสัมโพธิญาณหาทางแห่งความพ้นทุกข์ ทิ้งสละราชสมบัติทั้งหลายทั้งปวงพร้อมทั้งพระโอรสพระชายา ออกป่าไปนอนกลางดินกินกลางทรายไปนั่งใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ตั้งจิตอธิษฐานว่าเนื้อเลือดในร่างกายของเราจะเหือดแห้งไปหมดเหลือแต่หนังเอ็นและกระดูกก็ตามทีถ้าไม่พบพระสัมมาสัมโพธิญาณนั้นเป็นทางแห่งความพ้นทุกข์เราก็จะไม่ลุกจากที่นี้ ในที่สุดพระองค์ก็ได้ญาณตามลำดับได้วิชชาสามคือปุพเพนิวาสานุสติญาณ ระลึกชาติหนหลังของพระองค์ได้เป็นแสนชาติล้านชาติจุตูปปาตญาณเป็นทิพจักษุญาณนะ เห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์อื่นเพราะกรรม ของตนของตนและ ในที่สุดพระองค์ก็มาได้อาสวัคยญาณญาณเป็นเครื่องกำจัดอาสวะคือสิ่งที่เศร้าหมองในจิตใจนะ เพราะฉะนั้นอย่างที่กล่าวข้างต้นนะเมื่อพระองค์กำจัดอาสวะในจิตใจได้ พระองค์ก็ทรงถือว่าได้เห็นได้พบว่าความทุกข์มันคืออะไรเหตุให้เกิดความทุกข์มันคืออะไรการดับความทุกข์ได้มันคืออะไร วิธีไปให้ถึงความดับทุกข์ได้นั้นมันคืออะไรก็ทรงแสดงสั่งสอนไว้อย่างชัดเจนแล้วนะนั่นคือสุดท้ายก็ได้แก่อริยมรรคมีองค์8เราก็ดำเนินตามอย่างนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไปนิพพาน ต้องการนิพพานแต่ยังไม่อยากไปนิพพานเราต้องการให้มีความสุขในชีวิตปัจจุบัน เราก็ต้องสร้างสมบารมีต้องประกอบคุณงามความดี ในสิ่งที่เราจะต้องจัดจะต้องทำเพื่อให้เราได้ความสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เราจะเอาอย่างไรเราจะอยู่อย่างไร ให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับ ชีวิตของเราได้ทุกเมื่อ เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ในกรุงเทพอยู่ในต่างจังหวัด เราก็มีความสุขได้ ในเวลาเด็กเราก็มีความสุขได้ในเวลาเรียนเราก็มีความสุขได้ในเวลาทำงานเราก็มีความสุขได้ขับรถก็มีความสุขได้ เดินอยู่บนถนนหนทางเราก็มีความสุขได้ นั่งเครื่องบินไปไหนเราก็มีความสุขได้ไม่เครียดไม่ซีเรียสไม่เป็นทุกข์มันเดือดร้อนไม่ต้องเอาเรื่องอื่นที่มันวุ่นวาย ที่มันไม่เกิดขึ้นเราอย่ามาคิดให้มันเป็นทุกข์ แต่เดี๋ยวนี้ คน แปลกชอบที่จะ คิดแล้วก็ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ เป็นทุกข์เพราะเกิด อะไรเกิดจากความรักบ้างเป็นทุกข์เพราะเกิดจากความชังบ้างเป็นทุกข์เพราะเกิดจากความ ไม่ประสบความสำเร็จบ้าง ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะจิตฟุ้งซ่านบ้าง ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะความสงสัยอะไรต่างๆมีได้ทั้งนั้น หาเรื่องมาให้ตนเองเป็นทุกข์ มันเรื่องอะไรล่ะเราต้องดำรงชีวิตอยู่ด้วยการควบคุมจิตเรียกว่า คุตตะคือคุ้มครองจิตนะคุ้มครองจิตให้จิตนิ่ง เจริญภาวนาบ้าง นึกถึงสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขถ้าว่าเกิดความเครียดนัก หรือซึมเศร้าไปเลยทำอย่างไร พระพุทธองค์ทรงแนะนำให้เรา เจริญอานาปานสติเนี่ยคือกำหนดรู้ลมหายใจนั่งหลับตาใช่ก็ได้ กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกของเราหายใจเข้าสั้นเราก็รู้ว่าสั้นหายใจออกสั้นเราก็รู้ว่าสั้นหายใจเข้ายาวเราก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว หายใจออกยาวเราก็รู้ว่าหายใจออกยาว แต่ว่าเวลาเราปฏิบัตินั้นเราก็ต้องนั่งให้ตัวตรงๆตั้งสติให้มั่น อย่าให้สติมันไปไหน เรื่อง สติเรื่องจิตให้มาอยู่ด้วยกันเอาสติมาควบคุมจิตสติเป็นเชือก ล่าม จิตอันเปรียบเสมือนลิงที่ชอบซุกซนวิ่งไปโน้นทีไปนี่ที วิ่งไปหาเรื่องความทุกข์มาใส่ตัวทั้งนั้นน่ะ เอาสติตั้งสติให้ดี มามัดจิตมาดูที่ลมหายใจของเรานี่หายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ เราหายใจไปกี่ครั้ง ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จะทำอย่างไรหายใจแล้วไม่สงบนับด้วยนะ หายใจเข้าหายใจออกหนึ่งหายใจเข้าหายใจออกสองไปถึง100 200 300ก็ว่าไปเถอะ นับอย่าให้หลงอย่าให้พลาดอย่าให้คลาดเคลื่อนกันแล้วกันแล้วจิตจะค่อยๆสงบทำได้ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างนี้ เราก็จะมีความสุขทุกวันนะ แล้วก็ทำได้ทุกที่ทำที่ไหนเราก็มีความสุขที่นั้นสุขนี้เป็นความสุขอันเกิดจากความสงบของเรา จิตใจที่สงบนั้นจะพบความสุข ไม่มีความสุขใดที่จะวิเศษเลอเลิศประเสริฐไปกว่าความสุขอันเกิดจากความสงบ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า นัตถิสันติปรังสุขังนะความสุขอื่นจะยิ่ง ไปกว่าหรือประเสริฐเลิศกว่าความสุขอันเกิดจากความสงบนั้นเป็นอันไม่มี เราเกิดมาทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ธรรมะข้อนี้ไว้ไม่ให้จำเพาะเจาะจงใครไม่ใช่ให้พระสงฆ์ไม่ใช่ให้สามเณรไม่ใช่ให้แม่ชีไม่ใช่ให้อุบาสกอุบาสิกาทุกคนปฏิบัติได้ ทุกคนเข้าถึงธรรมะอันนี้ได้ ทุกคนเข้าถึงความดีงามอันนี้ได้ เราจะสามารถประสบพบกับความสุขได้ในชีวิตของเรา แล้วถ้าหากว่าเราทำได้อย่างนั้นเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนนิสัยของเรา ก็เท่ากับเราเปลี่ยนโชคเปลี่ยนวาสนาเปลี่ยนบารมีของเราจากที่ชีวิตนี้มีแต่ความทุกข์ไปไหนก็ทุกข์ไปไหนก็เดือดร้อนจิตใจก็เดือดร้อนสับสนวุ่นวายตลอดจิตของเราจะพบกับความสุขมีความสงบมีความเพลิดเพลิน จึงขอเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายนะ เอาธรรมะที่พระพุทธเจ้าให้ไว้แล้วง่ายๆเนี่ย ตัวธรรมะ การเจริญอานาปานสตินี่ท่านทั้งหลาย เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยลมหายใจเราก็มีอยู่แล้วจมูกเราก็มีอยู่แล้ว นะแล้วก็ ทุนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปลงทุนร้อยล้านพันล้าน เราหาความสุขได้อย่างสุขสบาย โดยที่ นั่งที่ไหนก็ได้แล้วเราจะสุขใจได้ในทุกสถานที่และในการทุกเมื่อรายการปาฐกถาธรรมว่าโดยเรื่องสุขใจได้ทุกเมื่อ ในวันนี้ขอมอบความสุขให้กับทุกท่านวันนี้ก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอความสุขสวัสดีความเจริญในธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีแด่ท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านด้วยดีเทอญ
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่อง สุขใจได้ทุกเมื่อ